มาก็วอนพี่น้องครับ สมัยนี้ผมพร้อมแล้วครับ ที่ผมจะลงสมัคร อบตผมพร้อมที่จะกวนหุ่นไอ้ร้อยตำนานตี รับยายพี่น้อง ถ้าผมได้เป็นอบต ผมจะหลุดที่เมืองเก่งถอยแก่ก้อยกับใจ
รวยไล่เมาอีไตไอ้นุ้ยมึงอย่าเมา
อย่าทำเจ้าอบตก็ปลาจอนอยู่
ปลาจ้อย
เออ มามา พี่น้องครับ ลืมไรลืมไรพี่น้องครับหัวเจ้าอย่าลืมเจ็ดสีนะครับ ห้ากันตวง วินครับ ถ้าพี่น้องทุกเบอร์เลือกผมเป็นอบตนะครับแล้วผมบอกให้ทุกวันแหละเจ้าเป้าได้ยิงมั้ง
ไหวไร
ก็กว่าก็อบตนู่นนู่นมาครับพี่น้องครับผมจริงใจเหลือแต่จริงใจเหยียดแหม่ม
โดนด่าจ้อยอบต
ผมไม่เคยเหลือกูใจ
อันนี้แต่ไม่เคยใจง่าย
สมัยนี้ผมยินดีกับปลอยายทำงานครับพี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็นอบต เบี้ยคนแก่เดือนหกร้อยผมจะให้แต่ยากับแม่เฒ่าผม
ให้คนอื่น
ไม่แก่พี่น้องเรา ถ้าผมได้เป็นอบต
อย่าดังแรงตา
ไม่ดังไอ้เจ้าลำโพงไอ้หมาเราเหยียดไปแล้ว มา ถ้าผมเป็นอบต ผมจะไม่มีเสียงตามใจครับผมตอดออกมาเลยครับใกล้ติดเล็ก แล้วผมจะติดโทรทัศน์ยืมข้าวเนี่ยไว้ตรงท้องว่า ใจนางเอกตกว่าลุง ก่อนที่เด็กไปโรงเรียนให้เด็กได้เห็นว่าเนี่ยก่อนเราอีเกิดมาได้พ่อกับแม่ก็ทำกันปันนี้ปันนี้
ผมจะลื่นประเทศกูเลย
ครับพี่น้องนี่คือ นี่คือนโยบายเบื้องต้นนะครับ ยังมีมากกว่านี้เลย พี่น้องครับ พี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็นอบต
เจ้าเรื่องที่จ้อย
ปลอย เราตั้งด่วน เราว่างไว้หยอดกระเป๋าไม่มีตังค์ยังครับ
เล่นกันจ้อย
บอกให้รู้กันเจ็ดเจ็ด ถ้าผมได้เป็นอบต ผมจะไม่มีอสม
เดี๋ยวจ้อย
เปลืองเดือนนกร้อยเปล่าๆไม่เห็นทำไมเลย พอกระปีพรำได้รวนเตียเจียงไม้กัน จริงไหมครับพี่น้องครับ อย่าโอ้เปล่าๆเหลือกผมกันนะครับ
อ๋อ ไปยุ่งแล้วบอสมอล่ะ
ผมไม่ยอมอสมเพราะเมียผมก็เป็นอสมครับ โบเป็นอสมนี่พอไรเดือนนกรอยกับพวกไม่ไกลนอนแก่แล้ว พอพวกก้าวแก่ก็ใช้เสื้อลายดอกแล้วเดินตอกส้นน้อย พอเราถามว่าไปไหนอะน้องมันว่า
ชิม ชุม
เออมันบอกว่าจุ่มแต่มันไปนั่งเล่นเก่งอยู่ผมรู้ไปครับ พี่น้องครับ จ้า ผมเป็นอบตผมจะไม่มีอสม
สอย
เพราะอสมนี่จ้าดครับ จ้าดกับพอพวกกินข้าวหยิบถ้วยมันว่าถ้วยล้างแล้วก็ยิงแต่ว่ายังไม่เจอต้องลวกน้ำร้อนก่อน เรากินน้ำหยิบแก้วมันว่าแก้วล้างแล้วเจยังไม่เจอต้องลวกน้ำร้อนก่อน พอเราหิวมันว่าไก่ล้างแล้วก็ยิงแต่ไม่เจอต้องลวกน้ำร้อนก่อน ผมล้วนเลยครับพี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็นอบต ผมจะไม่มีอสม ครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าลืมเรียกผมเป็นอสมนะครับแล้วผมจะไม่มีอบต
ไอ้ไรไม่รู้ เนี่ยมันเปลี่ยนซะแล้วหรือกูเลย
ครับพี่น้องครับ นี่เทศบาลห้วยยอดไม่มีอบตเพราะมีโซโต
โซ่โตโยมาจากไอ้ไร
ส้มตอนครับ โซโตต้องโยกับโซบป
ก็
ใส่น้ำปลา
ใส่ตุ่มน้อย
ใส่ในโซโต เปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเค็มครับ
อร่อยไร อบตโยมาจากไอ้ไร
อบตองค์การบริหารธนาคารเพื่อการเกษตร
ไม่ไหวไร เมาแก่ตายเมานัด
ผมดีใจที่พี่น้องเจ้าห้วยกอบเขาหยอดให้โอกาสผม พี่น้องเจ้าที่แยกกันดานนอนเจ้านามันดุกดาน พี่น้องเจ้ารัชโรดเจ้าไว้ดา พี่น้องเจ้านาก้าวระยันตะโยงผมรักทุกคนไปตึงพี่น้องเจ้าตับเลี้ยนและปะเตียงกับ
ไอ้ไรวะ
ผมรักผมใจเย็น
โทรศัพท์นั่น
ฮะ
โทรศัพท์มา
กล้องใครเนี่ย
กล้องมึงนั่นแหละ
กล้องกู
เออไปรับตา
ถ้ากูยืมกล้องมึงรับเจนได้ไหม
ไม่ได้เลย
เฮ้ยเวลามึงยืมกล้องกูโตได้เลย
ไอ้โตมันโตได้แต่กล้องกูมันรับไม่ได้
จริง กูเร็วกันเลยกันมึงรับไม่ได้
ปลื้อ
กูไม่ได้อะไร
ไปรับโทรศัพท์เร็วๆโทรศัพท์มาลูก
แล้วมันมาอะไร ไอ้เรื่องมาลงรถตรงไหน
เดี๋ยวกูตีบตัวเดียว
พอมารถ ที่เพื่อ เดี๋ยวไปรับเองก็ได้ วุ่นวายคนมีธุรกิจมาก หรอ ใครนี่ ตักชิ้นเหรอ
อ๋อ อย่าเรื่องบ้าจ่อ
ว่าเปลือเพื่อน
อ๋อ เปื่อนเนื้อตักสิน
อ่า ชิ้น ในตักอ่ะ ได้ยินไหมเพื่อน อันเพื่อนลบเมืองใต้ต่อไหนอะเพื่อน มาเล่น้องสาวมั้งละเพื่อนเพื่อนอย่างหู้แล้ว
โอ้ก็อย่างนั้น
ชิ้น ว่าเปลือเพื่อนชิ้น เออไม่นี่น้องสาวเตอนะ ออกกฎว่ารถตะว่าอายุเกินเจ็ดปีก็ไม่เข้ากรุงเทพ รถไฟก็ย้ายวิ่งไปนะเพื่อน เพื่อรถไฟเพื่อเขาก๊อกก๊อกเลยอะ ฮะ อ๋อเพื่อนไม่รู้ที่อ่ะ เออลองตามเลยนะ จ้า อยู่ไหนจิน
แต่น้องอยากมาไกลบ่ตีมันอยู่แค่โรงพักนั่น
หาโรงพักกลัวได้นายก็ว่าชาวบ้านตุบอยู่เนาะ ไม่ใช่นายที่นี่เด้อ ที่นี่ก็ดีใครโทุบแล้ว
ตาแต่ก็ไอ้ตุบเมืองอยู่
ครับจิน อยู่ไหนเพื่อน เป็นวัดจ้าเพื่อนเรา
นุกเลย
อ่าจิน จินอยู่ไหนอยู่ดูไบอ่ะ เออเดี๋ยวเราไปหาเราเดี๋ยว เราเก้เรือไปตั้งตำเล่ไปรู้เนาะ
ที่น้อย
ไปเอง
ไปน้อย
ไปเองเดี๋ยวดูไบ
ไกลอัน
ไม่ไกลนี่วังวิเศษนี่
เห็นว่าดูบ่อย
อันนี้ว่าตักสินไปปลูกปาล์มอยู่ที่วังวิเศษ จึงห้าปีแล้วปาล์มไม่เป็นลูกง้อหนังดูบ่อยกันกี่ครั้งเลย
ผมแรงไอ้เรื่องมอง
เออเพื่อนไปดีไม่ต้องห่วงเพื่อนจ้า ฮะ โอเคโอเค ฉันชวนไม่ลบจังนะเนี่ย อ๋อโอเคโอเค เออไม่แกไม่ค่อยวางกันนี่ตอนนี้ จ้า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  เตะปรึกษาหน้านอนมึงไม่ทำไรมึงเห็นก็ว่าเตะปรึกษาปัก คนอื่นตามแน่แต่แกนปัก
คนละปักกันบึ้ง
เออนี่ก็คุยกับน้องสาวที่ที่ นะเพื่อนอย่าอย่า หรอ ปูเหรอ ปูอยู่ไหนน้อง นี่เปื่อนปีสิ้นนี่
ออฟ
รู้จักไหมเปื่อนสิ้น
แกตัดสินจำคุกแล้ว
โอ้ จ้าจ้า ก็รอรอยแล้วนี่น้อง นะปู ปูขึ้นให้ตอนไหนครับ ถ้าขึ้นเนี่ยก็ดีครับ ฮะ ได้จ้าปูขึ้นให้นะน้อง อย่าให้จันพลัดใบนะน้อง จ้าไม่ใจออกแล้ว เจจันเลยนั่งเงียนรถเดี๋ยวมามาแรงกับปูวิทย์ดิ
ไปพระมาแกติดร่างนะ
รอ จ้าน้องจ้าจ้าจ้า รถปีอ่ะไม่ถึงเจ็ดปีตี แต่โยกับปีนะ อ่าปีเตอร์มันโยปีแล้วปีเลยเดี๋ยวอ่ะ อ่าไม่ที่เอ็กจ้าจ้า
น้อย
โอเคนะปูปู บอกน้องๆในเจ้าป้าว่าอย่าต่อยกันนักแรงนะเนาะ มวยจองเจ็ดไม่เคยเล่แล้วเล่เดี๋ยวเจ้าป้าปูกันหมดแล้ว รอบไรกันนะน้อง จริงกาวีกันนะ เรียวเรียวปีไปกรุงเทพปีเจอแกลไปให้เจ้าหน่อย
แต่มึงว่างที่นู่นอย่ามัวตีกูเลยมันเป็นเรื่องมัน
พ่อแม่ลูกไม่รักเราก็เอออย่าไปบังคับเด็กสมัยนี้เออเปียกไม่ต้องไปมึงอยู่บ้านเปียกนะ เปียก มึงบอกน้องเบากันนะอบตอ้วนมู่ที่กันเป็นคนติดดินนะรักบอกว่า ไหนนั่งก็ลิผู้ช่องกวด เปียก บอกผู้ใหญ่มวนกันไว้ลูกล้านหน้าจมให้กูจะชิบเบยคลือกู เปียก บอกกำนั่นเมียกันว่าซ้ำเป็ดสักช่องนัดใช่ไหม ได้แต่ก็ยิงไอ้อู้คาดไปต้องไปเอ้ยไปเดี๋ยวตามมาถึงนี้เร็วนั้น ลอยลงไปเข้าชาเดียว เข้าชาเออลูกกูส่งมาเรียนราชภัฏดูมาได้พวกอยู่เข้าชาดู ค่อยบอกปักพวกบอกว่าคำ โอ้ลูกมึงงั้นเออ มาเร็วเดี๋ยวไปเยี่ยมลูกเศร้าเดี๋ยวจะว่ามาได้พวกอยู่นี่ไอ้เป็นห่วงลูก เรียนก็ไม่จบ ลิลลี่มาพอก่อนลูกมาได้พวกอยู่เข้าชาลูก ลิลลี่มานี่มาลูกมา หนุ่ยไม่ให้กลับบ้านจ้าพอที่เรียนไม่จบได้พวกเดียวก่อน ได้พวกเดียวก่อนเรียนไม่จบเรียนใส่เก็บเอาพวกลูกอาร์ตเนี่ยพอเออจริง พอคิดถึงลูกกลับบ้านลูกแม่มึงร้องทุกวันว่าลูกกลับต่อเลย แม่กลับมาที่เพื่อนพวกตุ่มแล้ว ลูกร้องทุกวันถ้าว่าพ่อมาต่อเลย ได้ลูกแล้วเหรอลูกค่ะแม่โอ้ยแกเอ้ยกูได้ล้านแล้วไปบอกลูกว่าพ่อพ่อเท่า ไอเอ็ม เอ็มมา มานี่ก่อนลูกพ่อเท่ามา เอ็ม เอ็มมาพ่อเท่าก่อนมาลูกมา พ่อเท่า แล้วกูไม่ต้องเชื่อว่าลูกเคยกูเคย กูรักหมาไอ้แก้วกับมึงกูก็นัดว่าได้โอยลำกูโตทานกินแต่น้ำเยื่อไหวมึง แล้วไอ้ยากูถ้าอยากเห็นกับมาวัดบ่อเคียนเลยกูไอ้ยา ตึงกูไอ้ยา อาจารย์สมพรตานเป็นคนละวูโซ่ลูกศิษย์ลูกอากาลุยแกว่าน้องเออไอ้เต็มตีแล้วไอ้ยา พอเท้าตังยี่สิบที่หน่วยเล่นสไลเดอร์ ไอ้แก้วพอเท้าว่าหน่วยเล่นสไลเดอร์ พอเท้าตังยี่สิบที่ พอเท้าไอ้มาเย็ดแม่ สัตว์ตายโหง พวกเราอาชีพเป็นศิลปิน การเป็นศิลปินนี่เรามีความสุขเพราะว่าชาวบ้านให้ความรักและก็ห่วงใย เราไปไล่สถานที่เราได้รู้ว่าประเพณีวัฒนธรรมแต่ละสถานที่เขาอยู่อย่างไรเออเราได้สัมผัสได้รู้ได้เห็นชาวบ้านและได้รู้จักเพื่อนมากเป็นศิลปินอ่า ทีนี้น้องละครดารินนี่ถือว่าการมาอยู่ที่นี่ให้ความสุขกับประชาชนได้กุศลแรง นะค่ะแล้ววันนี้เราจะต้องแสดงฟรีนะพี่นุ้ยแสดงฟรีค่ะ เป็นการสนองน้ำใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เข้ามาชมละครทุกคืนนะ เราเก็บตังค์ก็ทุกครั้งแต่คืนนี้ฟรีฟรีไม่เอาตังค์ค่ะ แล้วเราจะต้องเปิดแสดงตั้งแต่เล็กหัวค่ำ แล้วก็พี่เงินทองเหลือมั้งไหมค่าตัวน้องให้ทุกครั้งไม่เหลือหรอก เราพอพารามาแก่บ้านกลางทกสเดือนหนึ่งเบิ้ลเจ็ดปีตรงส่ง ทีนี้ทกสเนี่ยเต็งมึงอย่าก้าวใจวัฒนาการเพื่อการเกษตรทกสกูเรียกว่าทวงกูเที่ยว ไอ้ชาบนเหล็กไม่เชี่ยวเต่าใดประวัติซี่ขั้วหยุดบาน ทีนี้ขาตัวนี่หลักที่ไม่ตันวังอีรวยต่างรัฐซื้อไว้ก็ซื้อไม่โตกเพราะรัฐบาลก็ล็อกเหล็กเราก็เสกแต่รูบึงอ่าน เสกรูบึงเงินก็เสกกันลอก็โตกันโดนหน่อยเออนึกว่าแต่เจ้าคนก้อนคนสุราษฎร์ก็ว่าเขาเสกรูบึง อ่า มึงโรบเรือพี่ร่มเพื่อนกูเลยบอกพี่ร่มมากันคืนนี้เพื่อนหลักกันมาก โอ้พี่ร่มบอกพี่ร่มว่าแถวนี้เขาเสกรูบึงกันก็เขียนเหล็กนึ่งถึงเหล็กทุ่นใส่ดาด แล้วก็พาใช้แย่งรูบึงโอ้ย้อนในรูบึงบึงขาบเหล็กไรขึ้นตังปากลุ่มเสือไว้โต๊ะ เคยถูกมั้งไหมช่องหัวเล็กเมียหัวตีตีซ้ำเมียต้องเข้าโรงพยาบาลเช็ครูบึง กูแค่เป็นกลอนเตงไว้คนยิ่งกว้างว่าอย่าไปมั่วกับรูบึง ในว่าปลือกลอนป้อมเจ้าว่ารูบึงทำหวย พ่อมารูบึงทำหวยพอรูช่วยช่วยกันเหล็กส่งลงไป แต่บึงมันไม่ขับขึ้นมาก็เมียเราบ้าบ้าเลยไปเหี่ยวไส้ บึงไม่อยู่ไปตุระระนอง บึงไม่อยู่ไปตุระระนองออกปากแม่งปองมาอยู่รวย จัดสวยจริงจริงไม่ออก จัดสวยจริงจริงไม่ออกใจก้องเมียกูควักอาเจ้าช่วยตาเผย <laughs> เสกรูบึงเออเมียโกรธแกตายกูกูโยนในเสกรูบึง ไอ้
เออหวัดดีครับคุณเป็นใคร ฮะคุณชื่ออะไรนี่จะเดินทางไปไหนจ๊ะ เออผมเป็นใครมาจากไหนคุณไม่จำเป็นต้องรับรู้หรอก อ้าว แต่ที่รู้ๆคือคุณนี่เป็นผู้หญิงที่สวยมากเลยครับ เป็นไงบ้างนี่เป็น พี่ทอง เจอคนหล่อๆชมว่าสวยนี่เขินจังเลย โอ้โหไอ้ตองกับ ต่อเจ้ามาแล้ว อาโต้กรุณาหนังให้หน่งๆจะได้หรือเปล่า นี่กูแล่งบัญจงกูมาได้แล่งวัดแล้วนะโตนะ นี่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  อันนี้ไม่ใช่ตัวรับมือตื้อกองลงไกลแก่ตัวรับนั่งนะ อันนี้ไม่ใช่วันตู้คอนี่แล้ววันแทงคอ เหยียดผมลูกเดือดขาต่อเดียวเหยียดมา ปันเปลือไอ้ต้อง อย่าโรแล้วมึงไงแก ไปเจอมาม่าไอ้โลกดูไปตะผมปลื้อแล้วจำแดกู เฮ้ ต่อเจ้ามาแล้ว ปลื้อไอ้โต้กะ ชื่ออะไรนะคุณผมชื่อดินครับ ชื่ออะไรนะผมชื่อดินครับ ชื่อดิน พี่ทอง คุณบอกเขาชื่อดิน แล้วซอย จะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่ากับนายดินลูกใหญ่รวย แต่ดูสิ นายดินหนุ่มคนนี้หล่อเป็นบ้าเลย พี่ทอง พี่ทองว่าหล่อไหมอ่ะไม่รู้ เหยียดแม่เปรตนี่ต่ำตาอึ้ง โอ้หรอหืม เมื่อกี้พูดว่าอะไร อ่านะ เมื่อกี้พี่ทองพูดว่าไง อะไรอ้อรออะไรมากับป้อมว่าป้อมในบ้านเดิมอยู่บ่อลอครับ อ๋อแล้วไป หายว่างไปกูแกวะ คนหลังชื่ออะไรอ่ะใครนะ ว้า คุณนั่นแหละผมฮึ ชื่ออะไรชื่อนุ้ยครับ ว้า ชื่อนุ้ยเฉยเฉยไม่ใช่นุ้ยเฉยเฉยครับมีหนูด้วยครับ อ๋อแสดงว่าชื่อนุ้ยหนู ไอ้นั้นถูกโทษครับ เข้าใจแล้วไงตัวนั้น เอาไปอีกยี่สิบจัดมายัด พรื้อ แล้วซอยเนี่ยต้อง มาไกลบายแต่ได้ไอ้ตัวนั้นกูแหละลุกลิกลุกลิก เอาแล้วลาวจักแล้วลาวแค่แม่มจักวันยิบที่ชั่วโมง ได้มาเต้นไอ้ต้องกริดนี้ เราเรียกกันว่าไม่จะธรรมดานะครับนี่คือกริดทักษิณชินวัตรนะครับว้า ทักษิณชินวัตรส่งส่งมาจากลอนดอนนี่คือกริดทักษิณ ส่งมาถึงมือนายกทอง เอาไม่สักลูก ต้องการหรือเปล่านี่กริดทักษิณ กูไม่ต้องการเพราะกูยังกว้านลุงล่วงสุเทพอยู่แล้ว อันนี้เขาเรียกว่าขวานกปปส เอาเว้ย นี่คือกวาน ลุงล่วงสุเทพประภากะโล วังอีโตกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเว้ยว้าว เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา จำได้ไหมตายายยังจำได้ไหม สอนหนูอยู่แทบทุกปี อย่าไปกล้องกับมันเหลาตั้ง เจอได้ก็ว่าไอ้ตัวลังกันแขนหน้าเหมือนหัว เจอหนูนุ้ยกับเจอได้ก็หนูนุ้ย เราหรือเพราะว่าหน้าตามึงควรแข็งกูเลย ใส่ก็ได้เจอหนูนุ้ยอ่ะ อันจอยอะต้องกูกู้นี่กูกู้นี่ครับ เจอหนูนุ้ยครับเป็นไรกับปีเหลี่ยมอ่ะ อันปีเบาผมเลยอ๋อน้องเบาเด็ดเหลี่ยม ไอ้หนูนุ้ยครับ มึงเคยตก เจ็ดข้อเลยไหม ตอนนี้เจ็ดข้อป้อมจนป่ามีดมาแล้วไหม แต่ว่าไม่ป่ามีดมาตีเมาแก่กูมา กล้ามาเอา
น้องบ้าวปีเหลี่ยมไม่เล่นคนอยู่แล้วเว้ยว้า น้องบ้าวปีเหลี่ยม หามา กูไม่ใจจอคนนี่ แต่ก็หน้าตาเหมือนมึงหวานกู ไม่ปักกูไอ้เปรตอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเป้งเขาแล้ว หน้าตาเหมือนมึงกูต่อยแต่งกูก่อนยี่สิบลู หลังจากนั้นก็ช่วยอ้ามกูต้องโรงพยาบาลเลยอ๋อ เราว่าเจอกันนี่คือพระอริยเมตไตรนะครับ พระอริยเมตไตรกำลังเป็นพระพุทธกีนิมอยู่นะ กูเจียดก็ได้เป็นพระพุทธบาทตายักษ์ต่อเดียวนี้ ตัวกองแข้งลางกูกว่าบ้า โยมเหมือนหัวปกมิดนั่นอะไรเงี้ย แล้วปั่นเพื่อปกมิด ถ้าปกมิดกูก็ตัดยางความจอก ปั่นเพื่อตัดยางความจอกไม่สู้อ๋อ ไม่สู้ แกบ้านในต้องเลี้ยงตาแต่เป็ดกับก้อยนี่ เพื่อเราเลี้ยงตาแต่เป็ดกับก้อยไม่อ่าน อ๋อ ไอ้แกมึงจวดเจ๊กเลยที่ไอ้ตัวล่างมันตื้อมีดไหม มึงอย่าจ้างไอ้เกินตังแล้วไอ้ต้อง มึงบอกไอ้ตองนะว่าไอ้ตัวหน้ามาตาเดยนะ แต่ไอ้ตัวหลังอันอย่าไปกล้องมัน ไอ้ตัวหลังเออ กูเว้นเว็บแต่กูรู้เลยว่าต้องโซ่คนแน่นอนไอ้ตัวหลังนั้น ไม่ได้หุ่นปันนั้นไอ้กี้ยิงนักหน้า หุ่นเผื่อหุ่นเหมือนไอ้ตัวหลังนั้นเนี่ย ก้าวตำรามึงเล่ตะ หมูสางโยงโครงห้างออกมาตาจง หัวจอกจอกมุกเติบเติบแล้วโซ่คนเป็น มึงอย่าแต่ไปกล้องไอ้ตัวหลังอันโซ่คนแน่นอน ครับ ให้ไร มันมันอย่ากูนะมันเอ้ยไม่รู้ เชื่อได้ตัวหลัง เถียงกับ ฮะเถียงกับ พกมีดไหมพกกับ พกไปทำไรมีด พกไม่เจ้าอ่อนแต่งก้อยกับ แล้วพกไปทำมาได้ อ่าพกไว้ อ่าเหมือนว่าทำงานชอบแล้วกับอ่า แต่งก่อมูเจ็ด เจ็ดก่อก้อยหน้าที่กูกับ อ๋อ พกไว้เจ็ดก่อก้อยครับพกไว้เจ็ดก่อก้อยแต่งก่อมูอะไรแบบนั้นนะ มีดไม่จำเป็นต้องใจจวนมากูตบเอาเป๊ะ ครับแหม่มครับ